เดี๋ยวแอบดูสีผมพี่ไม้นิดนึงเอาสีไฟสว่างสว่างนิดนึงก่อน น้องไม้เดี๋ยวดูสีสว่างสว่าง อันนี้ไฟเหลือง โอเคเลยนะ สีน้ำตาลอ่อนๆฟูลเฮาส์แต่ด้านหน้าม้าไม่ได้สั้นไปกว่านี้ตอนนี้กำลังกุ้มใจมากค่ะ ซีเรียสมาก คนขับรถไม่รับโทรศัพท์นะคะ ก่อนมา
เออ แล้วล่ะ
รับไหมคะรับไหม
นะครับ
ไม่รับ
อย่างนี้ต้องไปปลุกที่รถแล้วแหละอย่างเงี้ย
แล้วเราจะรู้ไหมว่าจอดที่ไหนลูก ไม่รู้เหมือนกัน ตายละสาวๆตอนนี้นะคะ ภายใน5 นาทีนี้เจอพี่ไม้ที่ไหนฉุดเลยนะคะ เจอกันนะครับเจอกันค่ะ น้องๆนั่งรอเวลานี้กี่ทุ่มคะน้องไม้คนขับรถไม่รับโทรศัพท์4 ทุ่ม เมื่อกี้ว่าจะข่มขืนอยู่นะคะ <laughs> อันนิดนึงจิ ไม้ไปแล้ว พี่อยากได้มาก อย่าบอกใครนะแต่เวลาตัดผม <laughs> หัวเราะหัวเราะ เวลาตัดผมพี่แอฟแบลค่ะ <laughs> อะไรนะคะอะไรแต่ห้ามไปบอกใครนะว่าพี่แอบดูอะไรเขาติ้งติ้งติ้ง
พี่แจ๊คแอบดูอะไรเขาอะคะ
ซิปปิเลยค่ะ ซิปปิเลยค่ะแต่พี่แอฟแบลอะไรนะคะตัดตรงไหนอ่ะ เงี้ยค่ะค่ะละค่ะอะไรเงี้ย
เนี่ย
แต่ข้างในอ่ะ
อืม
โอเคให้เพื่อนๆหลับฝันดีนะคะวันนี้พี่แจ็คมาส่งแล้วและยังไงฝากน้องๆช่างที่ร้านด้วยตอนนี้พูดได้เต็มปากเลยว่าช่างเก่งค่ะถ้างั้นไม้ไม่มานะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ